นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ต้นต้นงิ้วที่ผมบอกนะครับนี่ครับมีกระรอกเข้ามากินนะเห็นไหมครับ นี่ครับปลายนิ้วผมเนี่ยครับ นี่ครับ เข้ามากินครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ นะครับข้างบนนะครับเห็นไหมครับ มีกระรอกเข้ามากินนะครับต้นนี้ครับ คือเช้าๆนี่จะมากินเยอะมากเลยนะครับ เป็นสิบนะครับต้นนี้นะครับ อันนี้คือต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าว่าเป็นต้นอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆนี่คือมีกระรอกแดงเข้ามากินลูกมันนะครับ มันจะเป็นลูก เท่านิ้วโป้งแล้วก็เป็นดอกแดงครับเห็นไหมครับ นะครับกระรอกนะครับ กระรอกไต่เข้ามากินนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ จะมีพวกนกเล็กๆแล้วก็ลอกเข้ามากินครับเนี่ยครับต้นนี้นะครับ อ่าวันนี้ผมจะพาก็พามาดูหมายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ถือปืนขึ้นมานะวันนี้ เดี๋ยวมาดูหมายก่อนนะครับว่า นกเข้ากี่ตัวกี่อย่างนะครับ แต่ที่แน่นะครับมีหนึ่งอย่างเข้าคือกระรอกนะครับ นะครับตัวมันนะครับ นะครับมันก็ไม่ได้ ตกใจอะไรมากนะครับ ระยะนี้ปืนลูกกรดก็ยิงถึงนะครับนะครับ นะครับกินดอกเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย เอฟ ซี ดูอย่างนี้นะครับ ออกเลาะดูหมายนะครับดูกระรอกไปพลางๆก่อนนะผม นะครับ เป็นกระรอกแดงครับตัวใหญ่นะครับ ตัวเท่าแขนนะครับกระรอก เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากป่านี้ สายๆจะมีนกขุนทองนะครับเข้ามากินนะครับ เมื่อวานก็เจอไก่ฟ้าไปสองตัวนะครับ แต่ว่าผมไม่ยิงนะครับ นกขุนทองผมก็ไม่ยิงนะครับ นี่ครับหมายของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับต้นของมันนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ นี่ครับกระรอกนะครับ มันยังกินอยู่ที่เดิมเลยนะครับไม่ไปไหนนะครับกระรอก กระรอกแดงตัวใหญ่เลยนะครับนี่ครับยังสนุกกับการกินอยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะผมนี่ครับ ครับไต่ไปไต่มาอยู่ครับ เพิ่งเข้ามาตัวหนึ่งนะครับผมได้มานั่งดูเพิ่งเข้ามาตัวหนึ่ง สายๆก็ไม่แน่นะครับ มันกำลังเริ่มบานนะครับผมไม่รู้เป็นต้นอะไรครับแต่ว่ามันต้นมันคล้ายต้นงิ้วนะครับ จะมีดอกสีแดงครับนี่ครับ กระรอกเข้ามากินนะครับ นะถ้า เอฟ ซี เห็นผมจะให้ดูครับนี่นะครับปลายนิ้วผมเนี่ยครับ อันนี้ครับ กระรอกแดง ตรงข้างๆหมายที่เรามาใส่กับดักกระแตนะครับ กระแตกระรอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกับดัก ไม่ไกลกันมากนะครับ นี่ครับกับดักที่เรามาใส่ไว้นะครับ นี่ครับหลังหนึ่งตรงนี้นะครับ อีกหลังหนึ่งก็อยู่ตรงเครือไม้เครือนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังมีผลไม้กินอยู่ครับ มันเลยไม่ค่อยเข้านะครับเมื่อวานก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับกระรอก ยังขึ้นมากินอยู่นะครับกระรอกนะครับ กระรอกนี่ ไม่ค่อยตกใจอะไรมากนะครับนี่ครับ ตัวมันนะครับ นี่ครับนี่ครับตรงนี้นะครับ ได้ดูครับ นะครับไต่ลงมาแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีนกเล็กๆด้วยนะครับเข้ามากินนะครับ นกเล็กจะกินอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นนี้จะมีพวกกระรอกเข้ามากินนะครับ ครับลงมาครับลงมาครับ ดูครับนกครับนกบินเข้ามาครับสองตัวครับ นกเล็กบินเข้ามาแล้วนะครับนะครับสองตัวนะครับ นี่ครับ เนี่ยไม้เด็ดเลยนะครับไม้นี่ครับ ครับเข้ามาเต็มเลยครับเข้ามาเต็มเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ความเต็มนะครับ นกกำลังเข้านะครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงแปดโมงนะครับนะครับโอ้โหเต็มนะครับ โอ้โห ครับครับเข้ามาเต็มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นหลังนะครับ ต้นหลังที่เข้ามาเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไปดูต้นต้นหลังครับ ต้นหลังเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวสายผมจะมาถ่าย เอฟ ซี ดูใหม่นะครับว่า จะเจอนกขุนทองไหมนะครับ นกขุนทองป่านะครับผม นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเข้ามาก่อนแล้วหนึ่งตัวครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไปแล้ว โอ้โหเพียบเลยนะครับ ต้นใหญ่มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับต้นใหญ่ นี่ครับออกเลาะดูหมายก่อนนะครับ นู่นครับต้นใหญ่ของเรานะครับ นู่นครับต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่นกน่าจะเยอะกว่าต้นเล็กนะครับ ครับโอ้โหบินไปต้นใหญ่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่นะครับ เรียบเสียบ ต้นใหญ่เดี๋ยวผมบอกนะครับต้นนี้นกจะเข้าเยอะนะครับ ดูครับดูครับบินเข้ามาต่อเนื่องนะครับ นะครับ ฝั่งขวาผมก็จะเป็นต้นมะกอกนะครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นนี้ผมถ่ายให้ดูนี่คือ ต้นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเนี่ยครับ นกปลอดหัวงอนนะครับเนี่ยครับนกปลอด เห็นไหมครับ เต็มต้นเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับออกออกดูหมายนะครับรอดูหมายนะครับนี่ครับเข้าแล้วครับ เข้าอีกตัวนะครับนกขมิ้นก็มีนะครับ นะครับ นี่ครับหมายที่ผมพามาดูนะครับ ถ้ามีนกใหญ่เข้าหรือว่ากระรอกเข้าเดี๋ยวผมจะเอาปืนนกกดขึ้นมายิงนะครับ นี่ครับโอ้โหเต็มเลยนะครับนี่ครับนกขมิ้น นกขมิ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนกขมิ้นนะครับ แล้วฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับอยู่ขวามือนะครับกระโดดครับ นี่ครับหมายของเรานะ มันเข้ามากินเกสรนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้ามากินเกสร เพราะว่า ไอ้ดอกตัวนี้ครับเป็นสีแดงน่าจะมีเกสรนะครับ แล้วก็จะมีลูกนะครับ ลูกมันนี้กระรอกน่าจะเข้ามากินนะครับนี่ครับ นะครับ บินเข้าบินออกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำที่ซุ่มนะครับนี่ครับผมจะนั่งซุ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นป่าเนี่ยครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ซุ่มของเรานะครับ นี่ครับที่ซุ่ม เดี๋ยวให้ดูครับข้างๆนะครับต้น ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ครับจะมีรอยเหมือน มีสัตว์ป่าเข้ามาถูกันครับต้นนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นู่นก็ต้นมะกอกนะข้างหน้านะครับ ตรงนี้ต้นมะกอกนะครับ จะมีพวกเก้งเข้ามากินครับต้นนี้ครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เต็มต้นแล้วครับนกเล็กๆเดี๋ยวสายมันจะถ่ายนกขุนทองให้ดูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้นกเล็กเข้าอยู่นะครับ เมื่อวานผมลงมาจากต่อไก่ประมาณ เก้าโมงสิบโมงครับเจอนกขุนทองครับ สิบกว่าตัวนะครับนี่ครับ เข้ามากินต้นนี้นะครับ นะครับนกขมิ้น ใช้ดูนกขมิ้นนะครับนี่ครับ นกขมิ้นก็เข้านะครับ นี่นะครับหมายของเรานะครับ ออกเลาะดูหมายนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับมีกระรอกเข้ามาอีกตัวนะครับ ครับตรงปลายนิ้วผมนะครับมันกำลังจะเข้ามาต้นนี้ครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับนะครับนะครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับครับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับกระรอกเข้าเต็มเลยนะครับ โอ้กินสนุกสนานเลยนะครับ นะครับ กระรอกเริ่มเข้าแล้วนะครับ กระรอกแดงนะครับ เนี่ยครับเนี่ย นี่นะครับตรงตรงปลายนิ้วนะครับ นี่ครับกระรอก เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูหมายก่อนนะครับ ดูสัตว์ดูอะไรไปก่อนนะครับ เนี่ยอีกอีกอีกตัวอยู่ฝั่งนี้ครับกระรอกครับ เนี่ย อีกตัวเมื่อกี้กระโดดอยู่นี่ครับตรงกับดักของเรานะครับเนี่ยครับ เนี่ย แต่ว่ามีตัวหนึ่งเข้ามากินอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับสองตัวแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งขึ้นไปกินข้างบนนะครับ เนี่ยมาสองตัวแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ยครับ ตัวหนึ่งอยู่อยู่ข้างบนกันนะครับนะข้างบนนะครับ สองตัวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งกินข้างบนครับนะครับนะครับไต่ลงมาครับ โอ้ยกระรอกสองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ สองตัวนะครับ นะครับตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับลงมาแล้ว อีกตัวหนึ่งยังกินข้างบนครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งกินอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง นะครับนะครับนะครับ นะครับไต่ขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่งครับ นะครับให้ดูกันจะๆเลยนะครับ วันนี้เข้าไม้นะผม มาดูหมายเตรียมยิงกระรอกนะครับ นะครับนะครับไต่ไปแล้วโอ้โหเต็มเลยครับ เข้าไม้เลยครับสามตัวแล้วนะครับ นะครับนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับ นะครับนะครับนะครับ กระโดดอยู่ฝั่งนู้นครับตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งยังกินอยู่นี่เลยนะครับนะครับ นะครับนะครับตัวหนึ่งครับกินอยู่ไกลนะครับ นะครับสองตัวครับใกล้ๆกันครับอยู่ข้างบนตัวหนึ่งครับ โอ้โหระยะนี้ ระยะที่ผมอยู่แค่ ไม่ถึงยี่สิบห้าเมตรเลยนะครับ นี่ครับหมายของเรา <coughs> เห็นกันไหมครับ เนี่ยครับ ก็ดูกระรอกดูนกไปพลางๆก่อนครับ เดี๋ยวสายผมจะ ขึ้นมาดูใหม่นะครับเผื่อมีพวกนกขุนทองเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะถ่าย เอฟ ซี ดูนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยกระรอก อยู่ตรงตรงนี้นะครับบังต้นไม้อยู่นะครับ ก็จะมีนกเล็กเข้ามากินอยู่นะครับเข้ามากินเยอะเลยครับ เป็นยี่สิบสามสิบตัวนะครับพวกนกปลอดพวกนก ขมิ้นนะครับนี่ครับ สังเกตดูกิ่งไม้ครับทุกกิ่งมีนกหมดครับนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับ นะครับผัดกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ดอกกำลังบานนะครับผม นี่เนี่ยก็ลอกลอกลอกเห็นแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่กลางจอนะครับ นะครับ เอฟ ซี ดูเลยครับอยู่กลางจอนะครับ นี่ครับนี่ครับ มันเข้ามากินดอกนี่ครับ <coughs> เนี่ย ไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะครับระยะนี้ โอ้โหนกก็เยอะนะครับ เสียดายเลยนะครับ วันนี้แค่มาดูหมายก่อนครับ เดี๋ยวในว่างๆผมจะเอาปืนขึ้นมายิงนะครับเนี่ย ถ้าเหมือนเดิมครับถ้าใครชื่นชอบในการล่า ในการเที่ยวป่าก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม นะครับผม นี่ครับให้ดูใหม่นะครับ พวกนกเล็กๆนะครับ ฝั่งขวาของจอก็จะเป็นกระรอกนะครับเนี่ยครับ ตรงกลางก็จะเป็นนกเล็กนะครับมีทุกกิ่งนะครับดูครับ เป็นกระรอกนะเป็นกระรอก เดี๋ยวจะแปดโมงครับเดี๋ยวผมลงไปกินข้าวที่บ้านนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างผมจะขึ้นมา ถ่าย เอฟ ซี ดูใหม่นะครับ เนี่ยครับให้ดูให้ดูอีกนะครับ ยังไต่เล่นครับกระรอกนะครับ ผมนั่งอยู่โล่งๆครับมันไม่ได้ตกใจแล้วกระรอกมันเยอะนะ คือมันเข้ามากินเรื่อยๆนะครับ ครับเหมือนมันเข้ามากินพวก เกสรดอกไม้พวกน้ำหวานพวกดอกมันเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะแปดโมงนะครับ เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ